ดีมครติกเจ้าเคืเต้ปาดีไม่สูงจึงได้ของเสียวขึ้นจึงเต้จุ ໃສ່ໃຈກໍເປັນຫາງສືດອໍນັ້ນຄືຫາຍໃນໃສຈາຍແລນຕີນັບສອນວ່າບາສືດອໍນີ້ກໍໄລ່ເຮືອນັ້ນໃຫ້ແຈງແລງໄວ້ວ່າເຮົາຂາດໄດ້ເລີຍใจอย่างເທົ່ານັ້ນທະນະບໍ່ຢ່າງຄຶດໃສຊືຈຸມໃຕ້ຢູ່ແດ່ເຮົາຄາມີບຸນທອນຜູ້ກ່ອນແລ້ວຕີມາຫາດິກເມນຄະນະ สิเป็นไตในขานอข้าคันเนี่ยโซฮาล็อลายว่ไะเอาการนังมีว่าเดีเฮ็ดอีสังเอาการโกนมาเดีเฮ็ดอีสังจุ่มตรงโกนมาเดีเฮ็ดอีสังใต้ปีญญาว่าลูกเขาคัดี๋ยวใ้สังข้าคันโซาล็อกลายมันอยู่ด่าสิเนื้อเกล็นโซหาล็อกลายนั่นในมาหัมเส้นด่างอันเนื้อ เป็นพลย,ยลาดว้วยขละนะโเนี่ยอะาราจรจเซโจฟโลเบียนโกนะ,ะมันเป็น p r ส f ราจารย์ริจนจอเมลเบิร์นดออสเตรเลียเนี่ยค่ะมันหลดาดนะอีสานขลาเนี่ยอันนียูเนสโกและดังยูนิเซฟพิกมาดีเนบิดอนะพิกมาดีเนบิดอเมื่มอบี2022มันมาหลาดต่ออปา,า,านอันซูยาติงเส่งนะคะ่นะเนาะมันมาหลัดมันว่าคือ,อ่จำไป้หายในเมืองมาในนามาดีดีเยอะ ออละสีวันมึงม,งมึงมันก็นกึ่งลีเลียกลายพองอยู่เนี่ยันแหละลเลี่ยกลายอันี้ให้ชิงซิมเจอเคือจะในหนมีเทอร์เรียนหนึ่งในขนาพิงเด็ t h ทอร์เรียนหนึ่งในคำว่าอันนั้นเป็นสังขารใน C O D C O D ในคำว่าเทอร์เรียนนั่นพิงแก็อันนั้นเองสังขารในจึงสีในว่าสังขาร สังัะดิกมาน์นคะคนะใครหึงลองการออนโฮเลยก็หาปรับสังัะดิกมาน์อันนั้นก็ลิสอเกล็ดค่ะเนาะใครใครหาไลา่เล่งหมูเลยก็ยังดึกเลยกว่าหาลิกมานค่ะเนาะว่าเนั่งลิกไล่เนี่ยอันมีตั้งคู่กูลองลองอันขึ้นจอมกับจอมปานจึง้งทิ้งเลยค่ะว่าเป้าป้าเลยมันได้หายในค่นะวันเนาะย้อนเละหนึ่งในข้าขามีบุญพรสังขารข้าขาตั้งเซ้งในมีบุญพรสังขาะ จะไหนปนมาเป็นผายไตแหลยเฮ็ดให้ลุกล้านเขาเซียนลมเอยจะไหมีอันเดลูผายไตเพราะว่าเขาให้เฮ็ดจะไหมาดิจีจรงบอกว่าลิกต้เขาคัาเน่เอมีลำกับมาแล้วก็แช่งอนึงเขาขาเฮ็ดอีสังไรล,ล่ะต่เราเราบอก่เขาอำผู้สัเขาอยาเขาขาใส่กูเกิลค่เนาะเลยเด็กน่จะเใส่กูเกิล 저크다운거해지는타이칼로네더들료유디카오양되과리사이저지하유디콘태하네